หลักสูตรเราคุณครูเราเนี่ยตามไม่ทันโลกต่างๆเนี่ย
มันแทบจะเปลี่ยนทุกห้าปีเลยนะ
สมมติเราพูดว่า เอ ไอ มีครูสักกี่คนที่จะสอนได้แต่มันเป็นสิ่งที่เด็กต้องไปใช้ในอนาคตนะ
คือว่าครูต้องเรียนพร้อมเด็กอะเพราะไม่รู้เท่ากัน
ถ้าเราพูดเรื่องนี้เนี่ยต้องเรียกว่าการเรียนรู้ที่มันมีอยู่ตลอดชีวิต
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คัมภีร์นโยบายค่ะ เป็นคู่มือแบบเข้าใจง่ายของ สิบ นโยบายอบจ.ประชาชนนะคะ เดินทางกันมาถึง อี พี ที่สี่ค่ะ ทุกคนคะ พูดถึงปัญหาอะไรก็ตามคนในประเทศไทยนั้น มีความเห็นแตกต่างกันมากพร้อมตบตีกันสุดฤทธิ์ แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องการศึกษา วงกินข้าวแซยิด วงกินข้าวปีใหม่ วงกินข้าวคริสต์มาส จะไม่มีใครตีกันค่ะ เพราะทุกคนเห็นตรงกันว่ามาก แย่ทำไมแย่
อ๋อโอเคได้ยินเป็นคำอื่น
เอาเหรอ มันแย่มาก แล้วพอพูดว่าการศึกษาเนี่ยมันก็ฟังดูใหญ่โตมโหฬารมาก จนเรารู้สึกว่าแกเป็นแค่อบจ.กระจิตกระจ้อยร่อยกระต้อยกระติดเนี่ย แกจะมีปัญญาทำอะไร เพราะว่ารัฐบาลที่มันมีงบเป็นแสนล้าน การศึกษายังเฮงซวยขนาดนี้เลย แล้วอบจ.ทำอะไรได้คะอาจารย์แน็ต
ก่อนที่จะทำอะไรได้ขอเกริ่นถึงที่มาปัญหานิดนึงก่อนครับคือถ้าพูดถึงการศึกษาเนี่ยจริงๆเรามักจะเข้าใจผิดว่าเราจะพูดถึงการศึกษาในโรงเรียนเฉยๆ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดเรื่องนี้เนี่ยเราต้องเรียกว่าการเรียนรู้ที่มันมีอยู่ตลอดชีวิต
อ๋อ ถ้าพูดถึงยุคนี้มันก็จะไปถึงขั้น reskill upskill เลยใช่ไหมเรียกว่าแบบว่าคนทำงานไปถึงวัยสี่ห้าสิบแล้วจะโดน
ใช่
เอ ไอ แย่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอบจ.คุณนี่ไปครอบคลุมถึงอันนั้นด้วยเลยเหรอ
ใช่แล้ว
คุณจะแรงเกินไปหรือเปล่า
คุณเราจะไม่แรงเกินเราจะทำจริงๆนะครับ
ลด
ผมขอที่เด็กเล็กก่อนเด็กเล็กเนี่ยถ้าท่านไหนยังไม่ได้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่พูดถึงเด็กศูนย์ถึงสองปีเนี่ยตามไปฟังได้นะครับว่ารัฐไทยเนี่ยเราไม่ดูแลเด็กศูนย์ถึงสองปีเราให้ลาคลอดแค่สามเดือน
อืม อืม
แล้วก็หลังจากสามเดือนไปถึงสองปีเนี่ยก็แล้วแต่
แต่บุญตกรรม
แต่บุญแต่กรรมนะครับทีนี้หลังจากสองปีไปจนถึงหกปีเนี่ยครับก็คืออาจจะเป็นช่วงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อืม
ช่วงของโรงเรียนอนุบาลใช่ไหมครับปัญหาของช่วงนี้นี่ก็คือว่าเราจัดการมันแบบโรงเรียนทั้งๆที่มันไม่ควรจะเป็นโรงเรียน ความว่าไม่ควรจะเป็นโรงเรียนก็คือว่ามันไม่ควรจะหยุดเสาร์อาทิตย์และไม่ควรมีปิดเทอมครับ
และไม่ควรมีปิดเทอม เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีปิดเทอมนี่จ้ะ พ่อแม่ทำงานทุกวัน
คือโรงเรียนเนี่ยมีปิดเทอมได้เพราะเด็กโตแล้วและสามารถดูแลตัวเองได้แต่ถ้าเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือโรงเรียนอนุบาลเนี่ยถ้ามีปิดเสาร์อาทิตย์ปุ๊บปิดเทอมปุ๊บแปลว่าเราจะต้องหาคนคนหนึ่งอ่ะมาช่วยดูแลเด็กดังนั้นเนี่ยในประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยจึงต้องเปิดตลอดทั้งปีนะครับ
อืม เจ็ดวันเลย
เจ็ดวันและไม่มีปิดเทอมด้วย
ก็คือสามร้อยหกสิบห้าวัน
ครับ
เพราะว่าพ่อแม่จำนวนมาก เดี๋ยวนี้เขาก็มีทำงานวันเสาร์บ้าง ทำงานวันอาทิตย์บ้างใช่ไหม
และความตลกของสพดเรียกว่าสพดเนาะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเราก็คือว่าต้องไปรับลูกแต่สองโมงครึ่ง
เอ้า แม่เลิกงานหกโมงนะบางทีอะบางโรงงานอะ
ก็คุณครูเนี่ยต้องรับเด็กตั้งแต่เจ็ดโมงใช่ไหมล่ะเขาก็นับไปแปดชั่วโมง
เวลาราชการ
เออเป็นราชการ
จะดีเหรอแก
ไม่คือคุณครูเขาต้องแบบเก็บเอกสารเอกสารให้เสร็จอีกไงใช่ไหมมันเลยกลายเป็นว่าเมื่อเราไปตั้งต้นการบริหารจัดการภาครัฐด้วยเวลาราชการเนี่ยมันจึงไม่ตอบโจทย์ประชาชน
อ๋อ ก็สุดท้ายก็เป็นภาระปู่ย่าตายายอยู่ดีอะ
ก็ต้องมารับ
แม่ พ่อแม่ทำงานที่ไหนเขาจะมารับลูกตอนบ่ายสองครึ่งได้เธอต้องโดดงานออกมาเหรอ
ถูกต้องพอเขาไปเด็กโตบ้างปัญหาของเด็กโตเนี่ยอันนี้ก็อย่างที่พี่ช่อเกริ่นมาตอนแรกอะว่าหลักสูตรเราหรือคุณครูเราเนี่ยตามไม่ทันโลก
อืม
คือต้องยอมรับจริงๆว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วมากเนาะใน ยุคอินเทอร์เน็ตในยุค เอ ไอต่างๆเนี่ย
มันแทบจะเปลี่ยนทุกห้าปีเลยนะแบบ major change เลยนะทุกห้าปีอะ
ใช่ สมมติเราพูดว่า เอ ไอ มีครูสักกี่คนที่จะสอนได้
จริงเพราะว่า coding เอ ไอ เพิ่งมาในช่วงแบบประมาณ สี่ห้า ปีมานี้เอง
แต่มันเป็นสิ่งที่เด็กต้องไปใช้ในอนาคตนะถูกไหม
คือว่าครูต้องเรียนพร้อมเด็กอะเพราะไม่รู้เท่ากัน
ผู้ปกครองหรือครูเนี่ยสอนไม่ได้
ใช่
กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคตนะครับดังนั้นปัญหามันก็คือว่าการศึกษาในโรงเรียนเนี่ยไม่ตอบโจทย์ต่อในอนาคตใดๆทั้งสิ้น
แต่แต่พูดแบบนี้ก็ดูไม่มีทางแก้เลยดิแล้วมันจะแก้ยังไงนะ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปถึงทางแก้นะครับนอกจากเรื่องเมื่อกี้เราพูดถึงเท่าทันโลกเนาะเรื่องความเท่าเทียมก็เป็นปัญหาในประเทศไทยเราพบเด็กหลุดออกจากการศึกษาเยอะมาก
อาจ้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 า เป็นแสนนะปีปีหนึ่งอะเยอะแล้วก็ยิ่งช่วงที่มีวิกฤตเศรษฐกิจอย่างโควิดอย่างเงี้ยนะคะมันก็ยิ่งทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ปัญหาเด็กเกิดน้อยใช่ไหมเพราะเราพูดถึงสังคมสูงวัยกันมาทุก อี พี เลยอะสังคมสูงวัยก็แปลว่าเด็กเกิดน้อยแล้วพอเด็กเกิดน้อยอะโรงเรียนขนาดเล็กมีปัญหามากแล้วก็ปิดตัวทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษามากขึ้นไปอีก
ใช่เนี่ยโดยเฉพาะช่วงที่เป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ยเด็กๆต้องออกจากการศึกษาไปเพื่อหาเงิน
เพื่อมาทำมาหากิน
ใช่ครับพ้นจากเด็กโตคือวัยทำงานสมมติจบการศึกษามาแล้วนะครับแรงงานในบ้านเราเนี่ยก็ขาดการ upskill reskill เนาะให้ท่านนึกภาพเลยว่าหลังจากที่ท่านเรียนจบการศึกษามามีสักกี่คนที่ได้ไปเพิ่มเติมทักษะตัวเอง
ไม่มี <laughs> ไม่มีเลย
ไม่มี ไม่มีเราไม่รู้จะไปหาเรียนหาอะไรที่ไหนไม่มีช่องทางเลย
ไม่มีช่องทางเต็มที่ก็เปิด YouTube ดูอ่ะใช่ไหม
ใช่ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเราที่ผ่านมาผมก็ยังไม่เห็นว่าเราจะมีหลักสูตรการเพิ่มทักษะการเปลี่ยนทักษะให้กับแรงงานและผู้ประกอบการด้วยนะ
อืม
ผู้ประกอบการรายย่อยอย่างเงี้ยนะครับที่ดีพอนะครับสุดท้ายผู้สูงอายุครับต้องบอกว่าอะไรถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นว่ามีผู้สูงอายุจำนวนมากที่กลับเข้าสู่กำลังแรงงานคือความหมายก็คือกลับมาทำงานเนาะ
ใช่เป็นงานที่เราเห็นเยอะซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่งานโบกรถง่ายๆงานทำสวนงานเฝ้ายามงานทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับในประเทศไทยเนี่ยเราเห็นสถิติจำนวนมากเนาะว่าผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีเงินเก็บ
ใช่ใช่ เป็นส่วนใหญ่อะเชื่อว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุในประเทศไทยก็คือทำงานเหนื่อยยากตลอดชีวิตเพียงพอแค่ส่งลูกเรียนจนจบอะแต่ไม่เหลือเงินเก็บเลย
และสวัสดิการบ้านเราที่ให้เงินผู้สูงอายุ
เขาเพิ่มแล้ว
อืม
สตาร์ทเจ็ดร้อยแล้วเพิ่มให้หนึ่งร้อยบาท
คุณพระ
ต่อเดือน
ก็คือใช้ไม่พออยู่ดีนั่นแหละใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคือไม่ว่าจะสวัสดิการหรือไม่ว่าอะไรเนี่ยก็ไม่สามารถที่ทำให้ผู้สูงอายุที่นับวันจะมีอายุยืนยาวมากขึ้นเนี่ยอยู่ได้เนาะดังนั้นนี่จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งว่าเขาจึงเริ่มทำโรงเรียนผู้สูงอายุกันแต่ปัญหามันก็คือว่าโรงเรียนผู้สูงอายุที่ทำเนี่ยบางที่ก็ทำบางที่ก็ไม่ทำบางที่ทำพอแค่ให้มี
อืม
คือแปลว่ามีสักเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ที่เคยเจอจากประสบการณ์เวลาเราไปพื้นที่อ่ะเขาเหมือนเป็นที่รวมทำกิจกรรมของผู้สูงอายุมากกว่า
อืม
แต่ซึ่งก็ดีนะหมายถึงว่ามันก็ตอบโจทย์แบบนึงหมายว่าป้องกันโรคซึมเศร้าอะไรแบบนี้ก็คือหนึ่งเดือนมีหนึ่งครั้งสองครั้งให้คนแก่มาทำกิจกรรมกันแต่ว่ามันมันไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพในการให้คนแก่กลับเข้าสู่เป็นกำลังแรงงานจริงๆ
ดังนั้นเนี่ยผมขอลองยกตัวอย่างนโยบายอบจ.ของเรานะครับลองไปที่ระยองก่อนระยองเนี่ยเขามี นโยบายเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ
อืม
ส่วนที่เป็นเด็กเล็กเนี่ยเขาก็จะมีนโยบาย Baby Box ครับ กล่องรับขวัญเด็กแรกเกิด
อันนี้คือดูแลศูนย์ถึงสองเลยใช่ไหมก็คือของ
ใช่ตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ก่อนคลอดด้วยซ้ำอืม
ก็คือคุณแม่ต้องได้รับวิตามินครบถ้วนมีการฝากครรภ์มีคุณพี่พยาบาลให้คำปรึกษาในไลน์เพราะไม่ไม่ได้ให้แค่กล่องก็คือแอดเข้าไลน์กลุ่มที่มีคุณพยาบาลให้คำปรึกษาอะไร
ใช่ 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 เนี่ยก็คือจริงๆแล้วคณะก้าวหน้าทำมาหลายที่แล้วเนาะ แล้วเราก็พบว่านโยบายแบบนี้ที่ทำไปเนี่ยบวกกับสถิติที่ในประเทศฟินแลนด์ด้วยเนี่ยเขาก็พบว่านโยบายกล่องรับขวัญเด็กแรกเกิดเนี่ยมันทำให้อัตราการฝากครรภ์เร็วขึ้นและเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
คือแปลว่าเมื่อคุณแม่มีแรงกระตุ้นเนาะว่าเฮ้ยอบต.เทศบาลมีนโยบายนี้เขาก็จะรีบมาฝากครรภ์พอรีบมาฝากครรภ์
พูดง่ายๆคือมาลงทะเบียนรับกล่อง
มาลงทะเบียนเนาะพอมาลงทะเบียนเสร็จคุณพยาบาลของเราก็จะชวนเข้ากลุ่มไลน์
จะเข้าชาร์จ
เข้าชาร์ต
ประหนึ่งกลุ่มขายตรง
ใช่แล้วก็เข้าไปอธิบายว่าอ่ะช่วงอายุนี่นี่นี่ดูแลยังไงอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับนอกจากนี้ครับในเด็กเล็กเนี่ยก็จะมีนโยบายศูนย์เด็กอ่อนสามเดือนถึงสองปีนะครับในหลายๆที่โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็ที่นิคมอุตสาหกรรมที่พ่อแม่ไม่มีเวลาได้ดูอยู่บ้านหรอกนะครับ
เป็นพนักงานโรงงานกันหมด
ใช่แล้วก็มีนโยบายสพดสามหกห้า สามหกห้าก็คือ
ไม่ปิดเลย
วันใช่
ไม่มีวันหยุดไม่มีปิดเทอมไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์
ถูกต้องเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าในพื้นที่ท่องเที่ยวแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่เขาก็ต้องทำงานวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเพราะว่าท่องเที่ยวเนาะคนเขาก็มาวันเสาร์อาทิตย์ดังนั้นก็อบจ.ของเราเนี่ยก็จะเลือกว่าพื้นที่ไหนเป็นที่ต้องการนะครับแล้วก็จะอุดหนุนงบประมาณไปให้กับอบต.เทศบาลที่สนใจนอกจากนี้ครับพี่ช่อครับก็จะมีนโยบายหลักสูตรโรงเรียนพ่อแม่ด้วย
เสาร์อาทิตย์ ใช่ ฮะหมายถึงว่าเป็นพ่อเป็นแม่ก็คือต้องไปเรียน
คือเราจะทำงานกับเด็กเล็กอ่ะแล้วต้องทำงานกับพ่อแม่
อ๋อเพราะว่าเราทำอะไรกับเด็กเล็กมากไม่ได้เราต้องสอนพ่อแม่ให้เลี้ยงลูกเป็น
ถูกต้องคือเขาค้นพบว่าเด็กไทยเนี่ยได้รับคำสั่งไม่อย่าหยุดห้ามมากกว่าสองร้อยประโยคต่อวัน
ฮะ
คือเรารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีไง
ซึ่งไม่ได้ไง
เราก็เราก็ชอบที่จะแบบ over protective
อืมอืม
คือเรียกว่าไงดี
จะไม่เหมือนเด็กฝรั่ง
เออ
แม้แต่แม้แต่คนญี่ปุ่นนะเขาจะเลี้ยงลูกให้แบบเจ็บได้ลองทำนู่นทำนี่ได้อะไร
ถ้าเป็นฝรั่งนี่เขาว่าหกล้มคือก็คือหกล้มลุกขึ้นเองประเทศไทยนี่ต้องวิ่งโอเข้าไปแล้ว
อืม ตีพื้น
ใช่
พื้นแกทำลูกฉันล้มอย่างเงี้ย
แต่ก่อนที่จะไปให้ลูกหกล้มเนี่ยเราต้องห้ามคุณเด็กก่อนนะ
อืม
ลูกอย่าไปเล่นตรงนั้นไม่ไปอย่าไปอันตราย
อืม
อย่างผมเนี่ยเคยโดนหลอกว่าในทะเลเนี่ยมีตะขาบยักษ์ แล้วผมก็ไม่แล้วผมก็กลัวน้ำมาตั้งแต่นั้นเลย
ไม่ไม่ make sense อะทำไมไม่เป็นฉลามยักษ์อะทำไมเป็นตะขาบยักษ์
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าผมก็กลัวมาตั้งแต่นั้นคือคือเด็กมันฝังใจนะการที่จะหลอกด้วยความกลัวเนี่ย
ใช่ใช่ อันนี้อันตรายมากนะหลอกผีแบบว่าเดี๋ยวผีหลอกนะถ้าไปดื้อซนอันนี้ไม่ดีเลยมันจะเป็นทรมาในใจเด็ก
อืม ใช่ดังนั้นเราก็จะมีเนี่ยครับหลักสูตรโรงเรียนพ่อแม่เพื่อจะใช้จิตวิทยาเชิงบวกแทนที่จะใช้ประโยคไม่อย่าหยุดห้ามเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นวิธีการพูดแบบใหม่เช่นลูกเดี๋ยวเราใช้เวลาอีกห้านาทีนะลูกเล่นได้อีกหนึ่งเพลงนะเพราะห้านาทีเขาไม่รู้เรื่องอีกหนึ่งเพลงนะแล้วเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนวิธีการพูดแบบลูกไปหยุดไปเล่นนู้นอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นวิธีการพูดแบบเชิงบวกมากขึ้น
อืม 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 นี่ก็คือสิ่งที่พ่อแม่จะได้เรียนในโรงเรียนพ่อแม่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ขอมาเด็กโต ขอยกตัวอย่างของอบจ.พังงา อบจ.พังงานี่เขาคิดเรื่องนี้ได้ได้เก่งมากๆเลยนะครับคือเขาบอกว่าประสบการณ์การเรียนของเขาในโรงเรียนมัธยมที่ผ่านมาเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเป็นห้องชีวะอะห้องชีวะเราก็จะได้เรียนกับกบตัวนี้มาประมาณยี่สิบรุ่นแล้ว หรือเป็นห้องคอมมีเด็กสี่สิบห้าคน
อืม คอมยี่สิบ
มีคอมยี่สิบใช้ได้จริงสิบกว่าจะเปิดคอมได้ปาไปครึ่งคาบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องเล่าอะไรเงี้ยที่มันตลกแต่มันอนาถอะเราเนี่ยผ่านมาแล้วเราเล่าแล้วมันตลกแต่ว่าเรากำลังจะส่งต่ออันเนี้ยให้กับลูกเราไปเรื่อยๆอะ
มันมันเป็นความเป็นความตลกที่แลกมาด้วยสติปัญญาของเด็กอะความสามารถในการเรียนรู้ของเด็กอะที่มันจะขาดไป
อืมดังนั้นเนี่ยของอบจ.พังงาเนี่ยเขาก็จะมีนโยบายห้องปฏิบัติการเลือกได้คือแปลว่าอบจ.จะสนับสนุนงบประมาณให้กับโรงเรียนต่างๆทั้งที่อยู่ในสังกัดอบจ.และอยู่นอกสังกัดเนาะให้สามารถปรับปรุงห้องเรียนแต่ละห้องของโรงเรียนเนี่ยตามต้องการคือถ้านักเรียนโรงเรียนนี้อยากได้ห้องปฏิบัติการ
อืม
เอ ไอ สมัยใหม่ทำหุ่นยนต์อ่ะเอาไปเลย
อ
อะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่านโยบายนี้เนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนบรรยากาศการเรียนของโรงเรียน
ืม แต่โรงเรียนต้องตกลงกันว่าจะเอาห้องไหนเพราะว่างบคงไม่เพียงพอให้ทุกโรงเรียนมีทุกห้องอย่างครบครันได้
อันนี้แล้วแต่จังหวัดบางจังหวัดที่มีมีงบเยอะเนี่ยเขาก็ทำได้คือสี่ปีเนาะสี่ปีมันก็สามารถทำได้ครอบคลุมแต่บางจังหวัดที่มีงบประมาณจำกัดเนี่ยเขาก็จะเลือกจากโรงเรียนที่ขาดแคลนก่อน
ก็ทำได้ ทยอย อืม
โรงเรียนไหนที่เด็กเยอะอยู่แล้วได้ค่าหัวเด็กๆเยอะอยู่แล้วโรงเรียนห้องดีอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเด็กโตต่อไปขอไปที่วัยทำงานวัย
อืม Reskill upskill
reskill upskill ต่างๆใดๆนะครับยกตัวอย่างเช่นผู้ที่เป็นเรียนจบมาจากวิทยาลัยช่างเทคนิคอะไรต่างๆซึ่ง
อ่าเป็นอาชีวะใช่ไหมปวชปวสพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ย
อาชีวะ ซึ่งทักษะเหล่านี้มันต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนทุกวันดังนั้นเนี่ยอบจ.เนี่ยก็จะทำหลักสูตรช่างต่างๆขึ้นมาที่เป็นช่างสมัยใหม่มากขึ้นที่อัปเดตอัปเดต
ใช่ อืม
patch ว่าง่ายๆเอ่อ
up patch
iOS ใหม่แล้วก็ชุมชนเนี่ยเราก็พบว่าปัญหาของชุมชนหลายๆครั้งเนี่ยก็คือมีของแต่ขายไม่เป็น
อืมใช่
ดังนั้นหลักสูตรที่เหมาะสมสำหรับชุมชนเนี่ยก็คือการขาย
Marketing พี
Marketing
อาร์ Social Media หรือออกแบบแพ็กเกจอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องแล้วก็สำหรับผู้ประกอบการเนี่ยโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยต้องบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยจริงๆมีคนที่ต้องการเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ประกอบการเยอะมากนะแต่ว่าหลายครั้งเราจะโฟกัสแค่ทำของขาย
อืม
โดยเราไม่มีระบบบริหารจัดการหลังบ้านไม่มีความรู้บัญชี
ทำบัญชีทำ Inventory จัดระเบียบ
เรื่องภาษีต่างๆอย่างเงี้ยเราก็จะไปเติมเต็มให้กับผู้ประกอบการรายย่อยเหล่านี้
อยากย้ายนี่ของจังหวัดไหนนะ เจ ซี ไอ ย้ายไปอยู่ละ
อันนี้ของระยองครับแต่จริงๆมีหลายจังหวัด
ก็คือมีนโยบายแบบประมาณเดียวกันในเรื่อง Reskill Upskill
ใช่แล้วแล้วก็สูงวัยนะครับสุดท้ายคือสูงวัยก็คือเอ่อก็จะมีหลักสูตรเปลี่ยนติดบ้านเป็นติดสังคมนะครับอันนี้นี่เราจะทำงานร่วมกันกับอบต.เทศบาลที่เขามีโรงเรียนผู้สูงอายุอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะอุดหนุนงบประมาณเข้าไปเพื่อให้เขาสามารถทำโรงเรียนผู้สูงอายุได้อย่างถี่ยิ่งขึ้น
อืม ทำต่อเนื่องมีกิจกรรมที่หลากหลาย
ทำต่อเนื่อง ถูกต้องไม่ใช่แค่ว่ามีเพื่อให้มีอ่ะแต่ให้มีอย่างสม่ำเสมอแล้วก็อบจ.ก็จะจัดบุคลากรที่เป็นวิทยากรเก่งๆเนี่ยเข้าไปช่วยสอนทำกิจกรรมในพื้นที่ด้วย
อืม
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันต้องมีพื้นที่นะการจะทำหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องมีพื้นที่เรียนรู้ในเมืองไอ้คำว่าพื้นที่เรียนรู้ในเมืองเนี่ยครับยกตัวอย่างเช่นอบจ.พังงานะครับเขาจะเปลี่ยนอาคารร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ผมเชื่อว่าในทุกจังหวัดของเราเนี่ย
เป็น ที เค Park อย่างนี้เหรอ
เป็นทีเค Park ถ้าท่านนึก ที เค Park ไม่ออกก็นึกห้องสมุดประชาชนที่ไม่ใช่แบบเดิมอ่ะเป็น
เป็นเป็นห้องสมุด feel แบบเก๋ๆ
อ่า
มีทุกอย่างอยู่รวมกัน มีคอมพิวเตอร์ มีหนังสือ มีอุปกรณ์กีฬา มีอุปกรณ์ดนตรี มีลานกิจกรรม
ใช่
คุณยายคุณหลาน คุณพ่อคุณแม่ต่างๆไว้มาใช้ร่วมกันได้ มีคลาสตีกลอง มีคลาสลีลาศคนแก่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
feel นั้น
ใช่พื้นที่แบบนี้คือพื้นที่ที่เราจะไปใช้อาคารที่สร้างเอาไว้แล้วทิ้งอ่ะซึ่งเยอะมากสร้างแล้วทิ้งอ่ะนะครับไออาคารแบบนี้เราไปเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพื้นที่เรียนรู้พื้นที่สร้างสรรค์ของเมืองให้ทุกๆคนมาใช้ได้
ซึ่งเยอะมาก อืม อ
อืมื
ม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราจะไม่เป็นอบจ.ที่เป็นหน่วยงานราชการแล้วทำงานแบบราชการความหมายก็คือว่าเราจะไม่ทำอาคารขึ้นมาเพื่อเปิด แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
อืม
ไอบริการเหล่านี้มันควรจะเปิด
เช้าเย็น
เช้าเย็น
ก่อนคนไปทำงานหรือไปเรียนกับหลังเลิกเรียนหลังเลิกงาน
ใช่และเสาร์อาทิตย์ด้วย
อืม ดีมากค่ะ เพราะว่ามีห้องสมุดหลายที่มากที่ดี แต่เปิดจันทร์ถึงศุกร์แปดถึงห้าซึ่งแบบแกแล้วฉันจะไปใช้ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไอ้คลาสเรียนของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่มีเรียนแค่ onsite นะไม่ใช่ว่าต้องมาเรียนด้วยตัวเองอย่างเดียวนะแต่ว่าคลาสทุกคลาสที่เราจะจัดและสอนเนี่ยเราจะเก็บบันทึกเอาไว้พี่น้องประชาชนในจังหวัดสามารถมาดูเข้าถึงได้
ออนไลน์ย้อนหลัง
ย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลา
โอ้โหเป็นเคมีอาจารย์อุอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อ เป็นแบบดูวิดีโอได้ เออก็เลิศนะ
ใช่แล้ว นะครับ
โอกาสที่ลูกหลานเรานะคะ จะได้อยู่ในโรงเรียนที่ดี โอกาสที่ตัวเราเองจะได้ reskill upskill อาจจะแบบทำงานราชการมาตลอดชีวิตอยากเปลี่ยนเป็นผู้ประกอบการ โอกาสที่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเราจะได้ไม่นั่งเหงาเงาเฉาๆอยู่บ้าน แต่ว่ามีกิจกรรมทั้งอัปเกรดสุขภาพจิต แล้วก็อาจจะอัปเกรดความรู้เผลอๆกลายเป็นแบบคุณย่า influ สุดแซ่บอยู่ใน TikTok อะไรแบบนี้นะคะ มันก็เกิดขึ้นได้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้จริงนะคะ การศึกษาที่ดีมันก็คือ step ที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาประเทศแล้วก็ยกระดับประเทศไทยจากประเทศกำลังพัฒนาให้เป็นประเทศพัฒนาแล้วเนาะมันก็เริ่มต้นจากการมีทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพนะคะ ให้อบจของพรรคประชาชนเป็นส่วนหนึ่งในการ crack ปัญหาที่ยิ่งใหญ่สำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเห็นตรงกันว่าแย่มากๆของประเทศไทยอย่างการศึกษาค่ะ ดูชื่อประวัตินโยบายแล้วก็เบอร์ของผู้สมัครทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดของทีมอบจประชาชนได้ที่เว็บไซต์พรรคประชาชนค่ะ หนึ่งกุมภาพันธ์ไปเลือกนายกอบจประชาชนกันค่ะ